สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกมหนอนนั่นเองนะครับผม
อันนั้นถูกละอันนี้มาถูกทางละ
มาถูกทางอันพูดเลยไง
อะไรอะไรดู
พี่แคสมึงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับไอ้มึงดูด้วย
มาพี่มันมีโหมดอีกโหมดหนึ่งนะโหมดทีมเราสามารถมีทีมกับตัวเองได้
โอ้ย ที่อะไรไม่เอา
โหมดนั้นคนอื่นจะฆ่ามึงไม่ได้ เราเล่นทีมมึงตอนที่ฆ่ามึงไม่ได้มึงสามารถแทรกช็อตเป็นในทีมมึงได้เลย
โอ้ยโอ้ย อืม
อร่อยอร่อยอร่อยแน่
ว้า
ไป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 ต่อ ดูสิมีอะไรกินมั่ง มองไปเรื่อยๆคูณห้าคูณห้า พี่
อะไร
คูณห้าพอเรากินปุ๊บมันจะได้ห้า
มันจะเป็นไหมมันจะ เป็นไรมัน จะเป็นไหม
จำเป็นนี่
ฉันไม่เก็บแค่นั้นแหละ
เพื่อการโต
ฉันไม่เก็บ
เติบโตได้ง่าย
ฉันไม่เก็บเลย
ถ้ามึงไม่เก็บมึงก็จะไม่ได้อะ กินแค่2 ครั้งมึงก็ได้10แล้ว
เพราะลายมันเป็นเพราะลาย มันไม่มีอะไรเลยเลย
มึงลองกดไปเรื่อยๆดูมึงก็เจอ แต่วันอื่นนะกูเจอลายเพียบเลย
อะไรอะไร
เพียบกูพูดจริงนะเพียบ
เอาไอ้แค่นี้เตรียมกัน มันอยู่ด้วยกัน
มันเป็นเพื่อนกันมั้ง ไม่แฟนกันมั้งนี่ค่ะ
มันเป็นเพื่อนกัน
แฟน
มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เงี้ยวชื่อ
มึงเป็นบ้าอะไร
พี่ดูตัวละครหนูดิชื่อหนูชัด
โอ้โห
BONUS คือชื่อกูขึ้นต้นด้วย B นะ O ก็ใช่ N ก็ใช่ U ก็ใช่ S ก็ใช่ ชื่อกูชัดโหตัวใหญ่
ว้าย
ไปกินในหมดเลย
ว้าย
กินในหมดบ้าคลั่ง
ว้าย
กินกันไปกิน
ว้าย
ฆ่ามันฆ่ามันโอ้โห
ว้ายว้าย
ระวังด้วยบางลายก็ไม่ใช่ลายของเรา
ว้าย
เราอยู่ในดงมรณะพี่เราอยู่ในดงตัวใหญ่
แต่มันกะจะโอบล้อมเราให้ตายแต่มันทำได้ไหม
ไม่ได้มันตัวเล็กกว่า
ดี ดีไงตัวเราใหญ่มันเริ่มพึ่มอ่ะ
เรามีโอกาสสูงนี้เลยชนห่างคนอื่นบอกคิดว่าห่างเรา ใช่ไหมพี่ยิ่งเราตัวเขียวอย่างเงี้ย
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
เอ้ยอย่า
จังหวะนี้แหละ
อย่าพี่อย่า เดี๋ยวคิดเดียวแทรกสอดในช่องแคบมะละกา
มันจะเอาเรามันจะเอาเรา
พี่เดินอย่างช้าเลยวิ่งอย่างช้า
เฮ้ย เงียบดิ อ่าฮะนี่ เรามันตายแค่นั้นแหละ
อย่าเข้ามาไอ้ปีศาจหน้าโง่
ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีไอ
จะฆ่าทุกอย่างกิน ไอ้เชย
ดีไอ
ไอ้เย่
นี่ไง
อร่อย นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโอ้ my god พี่ดวงดีมาก
เอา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 
พี่ดวงดีมากอะพอเป็นสีเนี้ยยังดวงดีเลยอะ
เอาปุ๊บปุ๊บ
พอหนูเป็นสีอื่นนะดวงก็ตกเลยอะตายพอได้ตัวใหญ่ปุ๊บแม่งตายตลอด ไป
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไปไหน
ลุย เราอยู่อันดับ 63แล้วเย้ ที่หนึ่งอีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวกับผีมึงสิ ดูที่หนึ่งดิดู8 4
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
2 3
จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ
5 9
จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ
เอา 3อย่างเยอะเลย
จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
บ้าตายซะ
จังหวะนี้แหละ
ตายซะปรี
จังหวะนี้แหละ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 มัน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 
อย่า เก็บ ไรเราไรเรา
จังหวะนี้แหละมันพลาดมันพลาดจังหวะนี้แหละมันพลาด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 
มันพลาด มันพลาดไปเลยกับคนที่ตัวยาวอ่ะ
เราไวกว่าเราไวกว่าเราไวกว่ามันเราไวกว่ามันมันพลาดมันพลาดโอ้
รู้สึกอยากขู่พี่จริงๆ มาถึงเวลากินมื้อค่ำแสนอร่อย
ฮ่าฮ่า
อ่ะคูณ 10ไปเลย
โอ้ยคูณสิบคูณสิบคูณสิบ
แล้วมีอาหารอันใหญ่บอกเลยคูณ10ดี พี่อยากบูลลี่เด็ก <laughs>
มันอยู่ไหนวะไอตัวใหญ่ๆอ่ะ
เนื้อคนเนี่ยอร่อยอย่างนั้นเลย ในคูณ5เองอ่ะน่าเสียใจไอ้แม่ครับท่านผู้ชมน่าเสียใจมาก อยากได้คูณ10บวก10นั่นแหละ ไปโอ้โห ได้เบียดเข้าไปอีกนิดเดียวถึงก็ โอ้โหตัวใหญ่จังวะโอ้โห นี่อีดงมรณะ ดงมรณะหรือไงเนี่ย สัตว์ประหลาดต่อสู้
ฉันจะเอาจริงละ ตานี้แหละ
เอาจริงพี่ต้องเงียบผม
ตานี้แหละฉันจะเอาจริงละ
เงียบที่สุด
มันได้เวลาแล้ว ได้เวลาที่โอมต้องมา
เดี๋ยวเด็กจะท่องคาถาให้ มึง มา
แล้วมันได้เวลาของโอม
กันต่อถึงเวลาแล้วสิ่งเล
แล้วมันได้เวลาของโอมมันได้เวลาของโอมได้เวลาของโอม
ย โอมนะโมตัสสะอะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อะระหะโต สัมมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คูณ10ครับได้คูณ10แล้วเมื่อกี้ท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอีก แล้วก็ต่อด้วยอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ แค่กินให้หมดของเนี่ยน่าสนใจเนี่ยดูให้หมดกินให้หมดเลย มาต่อกิน เราเริ่มตัวใหญ่ละอยู่อันดับที่93แล้วครับท่านผู้ชม ใกล้อันดับ10ละ ถ้าเราเจอตัวใหญ่เนาะอร่อยแน่เลยพี่คิดมันหนูไหม เอ้ยเจอตัวเล็กกว่าเห็นแบบแวบเห็นแบบแวบ อันดับเราลด เรื่อยๆอะลดแบบไม่วันหยุดอะ แบบอันดับเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมไม่ลดเรื่อยๆลดไม่ได้ดีละ ลดมันหมายถึงแบบ เพิ่มเรื่อยๆก็คือแบบอันดับเราลด นะ อันดับลดเรื่อยๆแปลว่าอันดับเราขึ้น โอเคเราอยู่อันดับ86ค่ายตัวใหญ่ด้วยปะเอ้ยเอ้ยเอ้ยน่าสนใจไอ้ใหญ่ไอ้หนอนยักษ์ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ใหญ่แกอย่าคิดเดียว ตัวมันยาวจังวะ ตัวอย่างยาวอ่ะ ตอนนี้มันน่าจะพยายามกลับหลังหัน อะช่องแคบมาแล้วก็พี่เข้าไปได้นะ แต่พี่ไม่อยากเสียงไงเวลา ไปกินไปเรื่อยๆอยู่อันดับ84ต้องกินกินกินช่องแคบมะละกอพี่เข้าไปได้ทำไมพี่ไม่เข้าอ่ะ มา วนไปเรื่อยๆซิ่ง ดูเหมือนตัวใหญ่ก็ซิ่งอยู่ข้างในนั้น พอเจ้าเหลืองได้ตัวใหญ่ปุ๊บเราก็ค่อยฆ่าทิ้ง บอกคำเดียวเลยไอ้พวกตัวเล็กพวกนี้คิดผิดอะบอกเลย คือเขาพยายามอ้อมตัวใหญ่ ทั้งที่เขาทำไม่ได้ เพราะตัวสั้นกว่าตัวใหญ่ด้วยซ้ำแต่ตัวใหญ่แม่งดันขดตัว ถ้าขดตัวปุ๊บตัวใหญ่ก็มันนอนที่หัวอันทบาน คออันทบาน ลำตัวครึ่งลำอันทบาน มันก็เหมือนแค่นั้นอะตอนนั้นหนอนตัวเล็กวนได้สบาย โอเค ดูเหมือนหนอนตัวเล็กตัวนี้ยังคิดผิดนะ ที่จะอ้อมมันจะตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวใหญ่มันหาทางออกได้ง่ายมาก อร่อยจุ จุจุบอกเลยอร่อยมากอร่อยมาก ดู18หน่อย เดี๋ยวกลับมากิน โห ได้เพิ่มขนาด สุดยอดโอ้ยระวังตัวเล็กนะพี่ไอ้พวกตัวเล็กกว่านี้มันชอบปาดหน้าเค้ก นั่นไง วันนี้ถึงจะเรียนแล้วแต่เราก็ไม่ยอม มาหาที่เราจะทำเหมือนเราติดบั๊ก มา เจอตัวใหญ่แล้ว <laughs> มาข้างในเลย บอกไม่สนอะไรละไม่สนละฆ่าตัวตุย ตุยแม่มเลย
Let's go.
มา1 2วนวนวนกินกินบอกคำเดียวกินให้หมดกินให้เรียบ แล้วปากก็ปากแต่กินกิน กินเอาหรอกเธอก็บอกว่ารักฉันเหมือนจิตใจเธอคิดว่าฉันมีความสุขแต่ฉันก็อยากปิดคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ